ได้ใจผู้ชายแน่แค่ใช้สองสิ่งนี้ สองสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นสิ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทุกคนทำได้ ถ้าตอนนี้คุณสวยอยู่คุณหน้าตาดีอยู่ ก็จะยิ่งเสริมให้คุณดูมีเสน่ห์มากขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณยังแบบคิดว่าหน้าตาธรรมดา ฉันไม่ได้เก่ง ฉันไม่ได้รวย ฉันไม่ได้สวย แต่ก็จะเพิ่มศักยภาพให้คุณเด่นกว่าคนที่คล้ายๆกับคุณ มันคือก้าวแรกที่สำคัญ และมาสู่ข้อที่หนึ่งยิ้มให้เป็น จริงอยู่ครับว่าหลายๆคนอาจจะคิดเสมอใช่ไหมว่ายืนเฉยๆ ถ้าเกิดคนมันจะรักมันก็รัก มันก็จริงส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง แต่อย่าลืมนะว่าถ้าเกิดคุณมีคู่แข่งนะครับ ที่คนที่หนึ่งหน้าตาดี คนที่สองก็หน้าตาดีเหมือนเหมือนกัน แล้วมาจีบผู้ชายคนเดียวกัน เขาจะต้องมองนอกเหนือจากหน้าตาถูกไหมล่ะครับ ดังนั้นการที่คุณคือคนที่หนึ่งแล้วคุณยืนเฉยๆเขาก็รัก มันอาจจะไม่ใช่เสมอไป ถ้าเกิดอีกคนหนึ่งเขามีรอยยิ้ม มีกำลังใจ มีนิสัยที่ดี มีเสน่ห์แพรวพราวด้านอื่น นั่นจึงเป็นที่มาของหลายๆคนที่สำเร็จทั้งความรักทั้งประสบการณ์ทั้งชีวิตด้วยการฝึกฝนตัวเองครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนเกิดมาแล้วคุณจะอยู่เฉยๆ คุณจะมีทั้งงาน มีทั้งเงิน มีทั้งความรักที่ดี ส่วนน้อยมาก น้อยมากๆ เพราะว่าทุกคนแล้วแต่ต้องพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆ แม้ว่าคุณจะหน้าตาดีแล้วก็ตาม คุณก็จะไม่มีเสน่ห์ด้านอื่นเลย ที่ผู้หญิงควรจะมี ดังนั้นข้อที่หนึ่งสำคัญนะครับ เริ่มยิ้มแบบธรรมชาติ ผมคิดว่าทุกคนยิ้มเป็นเนาะ หัวเราะเป็นยิ้มเป็น แต่เวลาเราไปเจอคนที่เรารัก หรือเวลาเราขึ้นเวที คุณยิ้มเป็นธรรมชาติหรือเปล่า มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ทุกคนอะอย่างผมเนี่ย ผมยิ้มไม่เป็นธรรมชาติเวลาขึ้นไปบนหน้าห้องสมัยที่เรียนอยู่ หรือว่าไปหน้าเสาธงไปบนเวทีเจอคนเยอะๆ เราเขินเราอายเราประหม่าเราจะยิ้มแบบไม่เป็นครับ ยิ้มตลกด้วยซ้ำ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องฝึกยิ้มให้มันเป็นธรรมชาติ และมาสู่ข้อที่สอง ชื่นชมให้เป็นเรื่องจริง โดยเฉพาะผู้ชายที่ถึงวัยกำลังจะทำงานสร้างเงินสร้างรายได้ เข้าสังคมเข้าฐานะ เขามักจะต้องการคำยกย่องชื่นชมจากคนที่เขารู้สึกดี และเป็นใครไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นแฟนหรือเป็นเพื่อนที่สนิทคิดไม่ซื่ออะไรก็แล้วแต่คุณ แต่เขาต้องการการชื่นชม แต่อีกนั่นแหละครับ รู้หรือเปล่าว่าคนส่วนใหญ่ชื่นชมไม่เป็นไม่ถูกจุดไม่ได้ใจมันกว้างไป สมมติวันหนึ่งนะครับ เพื่อนที่คุณแอบชอบเดินมา แล้วคุณอยากจะเฮ้ยอยากจะคุย หรือคนที่คุณไม่รู้จักเลย แต่ว่าอยากจะคุยกับเขาครั้งแรก พอเขาเดินเข้ามาหาคุณ คุณก็แอบทักไป อ๋อ สวัสดีพี่ วันนี้พี่หล่อจังเลย แล้วยังไงต่อครับ ณจังงังเหรอ หรือว่ายังไง <laughs> คุณอาจจะไม่ได้มีคาถาณจังงังใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ครับ มันกว้างไป หล่อ มันกว้างไป ดูดี มันกว้างไป เก่ง มันกว้างไป คุณต้องเจาะจงในคำชื่นชม และไม่ว่าเขาจะทำได้หรือทำไม่ได้ คุณก็ชื่นชมได้ เช่น เขาอาจจะตีเทนนิส เฮ้ย เล่นโคตรดีเลยอยากจะชมอ่ะ คุณก็ชมว่าเล่นเทนนิสเก่งจังเลย อย่างนี้แหละครับ มันกว้างไป เทคนิควิธีการนะครับ ง่ายๆเลย คุณก็คุยปกติแหละ แล้วก็หาโอกาสชื่นชมว่า เนี่ยตอนเล่นเซตที่สามนะ ลูกนั้นน่ะเสิร์ฟ เอส สวยมากเลยชอบมากเลยวันหลังสอนเราบ้างสิเจาะจงลงไปครับในรายละเอียด สมัยที่ผมเล่นบาสเกตบอลสมัยตอนมัธยมเนี่ยมีน้องที่มาชมไม่ได้ว่าหล่อเก่งอะไรนะครับคือผมเนี่ยมีคนมาคุยด้วยคือนับคนได้นะครับเป็นน้องที่มาชื่นชมในการเล่นกีฬาแต่ส่วนใหญ่มาชมแบบพี่เล่นบาสเก่งจังเลยอย่างเงี้ยเราก็โอเคเราก็อมยิ้มหน่อยนะในใจหน้านิ่งๆแต่อมยิ้มนะครับแต่สิ่งที่มีน้องอีกคนหนึ่งครับเขาไม่ได้ชื่นชมคำกว้างๆเขากลับเจาะจงว่าพี่ตอนนั้นเนี่ย นาทีสุดท้ายพี่เอาชนะสีน้ำเงินได้ยังไง อันนี้คือผมจำได้นะครับเพราะว่าเป็นวินาทีสุดท้ายที่ผมชูตบาสนะครับแล้วก็คะแนนชนะไปหนึ่งแต้มสมัยนั้นผมอยู่สีเขียวอันนี้นานมากนะครับสมัยที่ผมเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายนั่นแหละครับเป็นคำชื่นชมของน้องคนหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเรารู้สึกดีกับน้องคนนี้จังเลยวะเราอยากจะคุยเราอยากจะพูดกับเขาเพียงเพราะว่าเขาเจาะรายละเอียดในการชมในการคุยกับเราในเรื่องนั้นๆและหมายเหตุที่ผมจะบอกตอนท้ายคลิปนะครับสำคัญมากนะ คือคุณจะต้องชม ไม่ว่าเขาจะทำได้หรือทำไม่ได้โดยเฉพาะคนที่เป็นคู่เป็นคู่รักกันอย่างเงี้ยคุณสังเกตไหมว่าผู้ชายอาจจะ พยายามที่จะทำเงินสร้างรายได้ไม่ว่าจะเล่นอะไรก็ตามไม่ว่าจะเล่นหุ้น ขายของออนไลน์ขายต้นไม้ออนไลน์ถ้าเกิดเขาพยายามเต็มที่แล้วแล้วมันทำไม่ได้อย่างที่เขาตั้งเอาไว้คุณคิดว่าเขาจะต้องทำได้ดีถึงจะชมเท่านั้นไม่ใช่ครับคุณสามารถชื่นชมในสิ่งที่เขาพยายามเขาตั้งใจได้นั่นจะทำให้เขาอะรู้สึกเอ้ยผู้หญิงคนเนี้ยอยู่ข้างเคียงข้างฉันนะเว้ย ครั้งหน้าฉันจะต้องพยายามเพิ่มขึ้นอีกเห็นไหมครับแค่คำชมก็ทำให้เขาอะได้กำลังใจจากคุณแล้วก็สร้างตัวตนของเขาได้มากขึ้นและคุณก็ยังได้ใจเขาอีกด้วยนะครับดังนั้นได้ใจผู้ชายแน่แค่ใช้สองสิ่งนี้